สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมา present โปรเจกต์ Listdoit นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน To Do List นะครับ โดยสมาชิกของกลุ่มเรามีดังนี้ครับ
ค่ะ ความสำคัญและที่มานะคะ To Do List หรือ Listdoit รายการสิ่งที่ต้องทำเป็นการจดบันทึกอย่างหนึ่ง โดยการจดสิ่งที่เราต้องการทำ โดยเขียนเป็นรายการเป็นข้อๆเรียงไปเรื่อยๆค่ะ และจัดลำดับหากเราอยากจะทำสิ่งไหนก่อน รายการที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ลบออกค่ะ ดังนั้นการพัฒนาแอปพลิเคชัน Listdoit จึงเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการลืมงานที่สำคัญ และช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ การประยุกต์ใช้โครงสร้างข้อมูลนะคะ Listdoit เป็นโปรแกรมที่ใช้โครงสร้างข้อมูลแบบกราฟ โดยสามารถใช้กราฟเพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการทำงานต่างๆ ค่ะ กราฟจะมี 2 ส่วนประกอบค่ะ คือ 1 จุด เป็นโหนดที่เก็บข้อมูลที่เราต้องทำหรือค่ะ 2 เส้นนะคะ แทนความสัมพันธ์ระหว่างงาน 2 งาน โดยเส้นจะเชื่อมระหว่างจุด 2 จุดได้เพียงจุดเดียวค่ะ เราสามารถใช้กราฟรายงานสิ่งที่เราต้องทำได้ค่ะ เช่น เพิ่มงานใหม่ทำงานได้โดยการเพิ่มจุดเข้าไปในกราฟ ลบงานทำได้โดยการลบจุดออกจากกราฟค่ะ การดำเนินการด้วยภาษา Java นะคะ มี main node กราฟ หน้าทำงานหลักคือหน้า Task GUI ค่ะ
ครับต่อมานะครับ เราก็จะมีการรันหน้า Task GUI นะครับ เพื่อโชว์หน้าแสดงหน้าต่าง GUI ของเราขึ้นมา โดย node นะครับ node เราก็จะเก็บข้อมูลไว้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็น string นะครับ แล้วก็จะมี method equal ซึ่งเราเอาไว้เปรียบเทียบนะครับผม ต่อมานะครับกราฟของเรานะครับก็จะใช้โครงสร้างกราฟเลยครับ โดยการ import library เข้ามา แล้วก็จะมี array list link ที่เก็บ link list แล้วก็ link list ที่เก็บ node นะครับ ซึ่ง node เนี่ยเราก็เก็บเป็น string แล้วเราก็จะใช้ชื่อเนี่ยการเข้าถึงเป็น a list นะครับ นี่ก็จะมี method remove node นะครับ ก็คือลบ node นั้นออกนะครับ โดย loop array list ที่เราได้เรียกใช้มาครับผม แล้วก็จะมีลบ vertex ลบเส้น เอ้ย ลบ node นั่นแหละครับ ซึ่งลบทุกๆ node ออกจาก node ที่มีการเข้าถึงครับ ต่อมาก็คือ remove edge นะครับ จะเป็นการลบเส้นเชื่อมโดยการใส่พารามิเตอร์ 2 ตัวก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับ เราก็จะสร้างตัวแปรเพื่อเก็บ list ของจุดเริ่มต้น และสร้างเงื่อนไขว่าให้ทำการวน loop นะครับ เราก็จะมีการ add node ด้านล่างนะครับ เป็นการเพิ่ม node เข้าไป ต่อมานะครับ add edge ก็คือเราจะสร้าง edge ขึ้นมานะครับ เราก็จะใส่พารามิเตอร์ 2 ตัวเช่นเดิมจะเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับ เราก็จะเก็บค่า แล้วเราจะสร้างตัวแปรเนี่ยของ linked list ที่เก็บข้อมูลเป็น node เนี่ยสร้าง 2 ตัวเพื่อเอาไว้เปรียบเทียบนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น method check edge นะครับ เราก็เช็คว่าตอนเนี้ยมีเส้นที่เราได้ ต้องการรับรู้หรือเปล่าว่ามันมีหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นการเช็คเส้นเชื่อมนะครับ แล้วก็ method print แล้วก็จะโชว์กราฟขึ้นมานะครับ
ต่อมาจะเป็น หน้าการทำงานของ GUI นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าโปรแกรมของเราก็คือฝั่งซ้ายจะเป็นที่เรา add to do list เราเข้าไปนะคะแล้วฝั่งขวาจะเป็น sequence แสดงลำดับการทำงานนะคะ อันนี้เวลาเรา add เข้าไปมันก็จะแสดง real time วันที่ขึ้นมาให้เราดูนะคะ ต่อมาฝั่ง ขวาที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆมันจะแสดงsequence ขึ้นมาก็คือสิ่งที่เรา add เข้าไป ส่วนอันนี้คือเวลาเรา add เข้าไปก็จะเป็นการสร้าง node นะคะ เดี๋ยวก็แสดงอยู่ตรง sequence มันจะขึ้นมาสองอัน ก็คือถ้าเรา add sleep กับ wake up เข้าไป มันก็จะเป็นการสร้าง node sleep แล้วก็ wake up ขึ้นมานะคะ ส่วนนี้ข้างล่างthe first is กับ next thing นะคะ จะเป็นการสร้างเส้นเชื่อมก็คือเราต้องแสดงระดับการ ลำดับการทำงานของมันนะคะ ก็คือเราจะสร้าง เส้นเชื่อมระหว่าง sleep ไป wake up ต่อมาก็จะเป็นอันนี้จะเป็นการลบ นะคะ ลบ node ออกไป เฉยๆ อันนี้จะเป็นหน้าโปรแกรมของเรา นะคะ เราก็จะลอง add อะไรไปสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นชิ ลอง add ชื่อชิเข้าไป ปึ๊บ อันนี้นะคะ มันก็จะแสดงวันที่แล้วก็เวลาขึ้นมาว่าเรา add ไปตอนกี่โมง ปึ๊บ มาเรา add เข้าไปอีก ปืนปึ๊บ add เข้าไป อันนี้คือเรา add เข้าไปแล้วนะคะ ฝั่ง ขวามือมันก็จะขึ้นเป็น node ที่เรา add เข้าไป แต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่อมกัน เรายังไม่ได้แสดงลำดับการทำงานของมันนะคะ อันนี้เราจะมาสร้างเส้นเชื่อม ปึ๊บ ชิไปเฟิร์นปั๊บ อันนี้ค่ะ ก็คือ เราก็จะแสดงลำดับการทำงานก็คือ ชิไปเฟิร์นมันก็จะมีเส้นเชื่อมขึ้นมาแล้ว นี้ ต่อมาเราลองลบ node ออกไป ก็คือการลบออกจาก list ก็คือลองลบชิออกไป ชิ ลองลบออกไปปุ๊บ ตอนนี้ก็เราก็จะเหลือ node แค่มีแค่ชื่อว่าเฟิร์นเฉยๆไป แต่การทำงานก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะ
จากการทำโครงงาน Listdoit สรุปได้ว่า เราได้นำความรู้เรื่อง Data Structure เรื่องการทำงานของกราฟ โดยเก็บข้อมูลแบบ Adjacency List มาประยุกต์ใช้ในโครงสร้างโปรแกรมในการทำงาน เพื่อให้ผู้ใช้งานโปรแกรมสามารถจัดตารางหรือกระบวนการทำงานของตนเองได้ โดยจะประกอบได้ด้วยการเพิ่มสิ่งที่ต้องทำลงไปในโหนด และส่วนของกราฟจะเป็นการแสดงลำดับการทำงานโดยสามารถ จัดลำดับการทำงานเองได้ว่า เราจะทำสิ่งไหนก่อน เราจะทำสิ่งไหนถัดไปค่ะ
ก็ขอขอบคุณ ที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ